Prai journey มาแล้วค่ะ ไปทานอาหารไทยอร่อยๆที่เชียงใหม่กันค่ะ
ถ้าคุณอยากทานกับข้าวที่เหมือนกับทานที่บ้านอย่างเช่นแกงจืดผัดผักน้ำพริก ร้านนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ร้านชื่อว่าห้องแถวเป็นร้านอาหารไทยแบบโบราณเก่าแก่กว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ มีเมนูให้เลือกเยอะ รสชาติจะออกไปทางหวานตามแบบฉบับอาหารไทย ถ้าใครชอบรสเค็มอาจจะไม่ตรงสเปคสักเท่าไหร่ แต่สำหรับปลายเอาเป็นว่าขอเลือก สอง เมนูที่ชอบมาแนะนำแล้วกัน เมนูแรกก็คือหลนปลาร้าจานนี้เลยล่ะค่ะ เครื่องเยอะหอมนะคะ รสชาติอาจจะไม่จัดจ้านแต่ว่าราดข้าวทานได้เพลินๆ ทานคู่ผักสดหมดจานในพริบตาเลยค่ะ และมาถึงเมนูลับเมนูเด็ดที่อร่อยมากๆในวงเล็บสำหรับปลายนะคะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ทำแบบดั้งเดิม เส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆ คลุกเคล้ากับน้ำปรุงที่หอมซีอิ๊ว ทานเข้าไปแล้วคือรสชาติและกลิ่นนั้นใช่เลยค่ะ มันคือก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เราทานตอนเด็กๆนั่นเอง ถ้าใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบโบราณพุ่งตรงมาที่ร้านห้องแถวได้เลย เมนูนี้ปลายแนะนำเลยค่ะ